ไล่ดำอาจารย์ตาอ่านมองมองก้องแรกมองกล้องนิดนึงสามดวงมองกล้องไปโอ้ยแม่ไปมองกล้นี่ดิ ไม่เป็นไรครับถ่าย้ครับอ่าจะได้ลมถ่ายแก๊สถ่ายแก๊สถ่ายแก๊สตะม้งเปียะอ่าเร็วโอเคพอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วเออปิดปิดปิดยังไงกันนี่พอแล้วพอแล้วมันไม่ตรงไยไม่เลยเดี๋ยวให้เขาปิดแค่เอาปิดมัน